ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องระลึกถึง 9 ปี หลังเลิกงานขนาดขับรถกลับ ได้เปิดฟังข่าวสารไปพลางๆที่รถติด แต่แล้วมีข่าวหนึ่งที่ตังหงิดอยู่ในใจ จนท้ายที่สุดเป็นข่าวร้ายในชีวิต จากเรื่องเศร้าสู่เรื่องเล่าผี ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราชบูรณะได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตภายในทาวน์เฮาส์2ชั้นที่ซอยประชาอุทิศ พบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุ 36 ปี นอนอยู่บนเตียงนอนชั้น2ของบ้าน สภาพศพเสียชีวิตมาประมาณ 3 วัน แต่ที่น่าสลดใจคือ ข้างศพผู้ตายมีเด็กหญิงวัย 3 ขวบ ลูกสาวน้องกอหญ้า นั่งกอดศพไม่ห่าง ด้วยความไร้เดียงสา คิดว่าแม่หลับ คาดเสียชีวิตมา 3 วัน ผู้ตายเสียชีวิตจากโรคประจำตัว พบประวัติรักษาตัวโรคลมชักที่โรงพยาบาลจุฬา จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้ หรือทรัพย์สินสูญหาย เจ้าหน้าที่ถามน้องกอหญ้าว่าหนูอยู่ยังไง น้องกอหญ้าตอบว่า หนูอยู่กับแม่ แม่เป็นคนชงนมให้หนูกิน แม่อยู่กับหนู แต่แม่เลือดไหล แม่ไม่สบาย เด็กวัย2 ขวบเศษบอกกับเจ้าหน้าที่อย่างไร้เดียงสา ตอนตำรวจเดินทางมาถึง แม่บอกกับหนูว่า ตำรวจมาแล้ว เดี๋ยวแม่เดินไปส่งนะ หนูไปอยู่กับเขานะลูก แม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว นี่คือคำพูดของลูกสาวที่บอกกับคุณเบื๊อกในเวลาต่อมา และตลอด3 วัน น้องกอหญ้ามีคุณแม่คอยดูแลและเล่นด้วยตลอด เรื่องนี้สร้างความฮือฮาให้ผู้สื่อข่าว และเพื่อนบ้านที่มายืนมุงดูว่าเป็นไปได้อย่างไร เมื่อผู้เป็นแม่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ประตูห้องก็ยังล็อก และมุ้งลวดด้านหน้าก็ล็อกอยู่ หรือนี่จะเป็นความรักความผูกพันสายใหญ่แม่ลูกที่ความตายไม่อาจพรากได้ จากเรื่องจริงสู่เรื่องเล่า ระลึกถึง 9 ปี ความรัก ความห่วงใยที่มาในรูปแบบของความหลอน มีทั้งเศร้า ซึ้ง และกินใจ คนเล่าน้ำตาไหล คนฟังน้ำตาคลอ ถ่ายทอดโดยคุณเบื๊อก คุณพ่อของน้องกอหญ้า วิญญาณยังคงวนเวียนให้พบเจอถึง2 ปี จนกระทั่งวันสุดท้าย ที่ได้ร่ำลากัน